น้าฟอร์ดการันตี ฟางธนันต์ธรณ์โสดแล้วจีบได้ส่อแววรักสะดุดว่านธนกฤต เรียกว่ายังคงเป็นประเด็นปลุกความหนาวต่อมเผือกของชาวเน็ตกันต่อเนื่องเลยค่ะ เมื่อพิธีกรชมพู่ก่อนบ่ายที่ออกมาทิ้งบอมกลางรายการ ตกมันบันเทิง ถึงคู่รักวัยกลางคนที่เตรียมประกาศเลิกสิ้นเดือนนี้ ส่วนที่เลิกกันเป็นนักร้องหรือดาราขอไม่บอกท่ามกลางชาวเน็ตโยงไปถึงคู่รักในวงการบันเทิงอีกหลายคู่ โดยมีชื่อของคู่รักนักร้องว่านธนกฤตและสาวฟางธนันต์ธรณ์ติดโพลรายชื่อไปด้วยล่าสุดยิ่งตอกย้ำส่อแววรักล้มหรือเปล่า เมื่อทางด้านฟอร์ดน้าแท้ๆของสาวฟาง ได้ออกมาแชร์สตอรี่หลานสาว พร้อมติดแฮชแท็กข้อความว่า โสดแล้วจีบได้ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตพุ่งตรงว่าดาราที่เลิกกันอาจเป็นคู่นี้ก็ได้ แต่ว่าจะใช่หรือไม่คงต้องรอทั้งคู่ออกมาพูดเองนะคะ